ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 15 เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 55 ข้อที่ 17 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ทั้งเวลาเช้า เวลาเย็น และเวลาเที่ยง ข้าพระเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญ และพระองค์จะทรงฟังเสียงของข้าพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 32 ข้อที่ 16 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะฉะนั้นขอให้ธรรมิกชนทุกคนอธิษฐานต่อพระองค์ในเวลาที่จะพบพระองค์ได้ ในเวลาน้ำท่วมมาก น้ำจะไม่มาถึงคนนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 62 ข้อ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ประชาชนเอ๋ย จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้ปรากฏดังนี้ว่า เราเป็นพระเจ้าผู้อยู่เหนือกาลเวลาและสรรพสิ่ง จงแสวงหาเราเถิด ไม่ใช่เฉพาะในเวลาเช้าเท่านั้น แต่ตลอดทั้งวัน ลูกเอ๋ย อย่าให้ปัญหาที่เจ้าไม่ได้คาดคิดมาแย่งความสนใจของเจ้าไปจากเรา แทนที่จะทำเช่นนั้น จงอธิษฐานพูดคุยกับเราในทุกๆเรื่อง แล้วเฝ้ารอคำตอบของเราด้วยความมั่นใจเถิด ลูกเอ๋ย อย่าให้ความทุกข์ร้อนใดๆ เข้ามารบกวนการพูดคุยกันอย่างสนิทสนมของเรา เมื่อสิ่งต่างๆดูเหมือนจะผิดพลาด มนุษย์ก็มักจะตีความว่า ความผิดพลาดนั้นคือการลงโทษจากเรา แต่จงเลือกที่จะมองหาพระพรที่ซ่อนอยู่ในความยากลำบากเหล่านั้น จงให้เราเป็นที่ลี้ภัยของเจ้า โดยการระบายความในใจของเจ้า และวางใจในเราตลอดเวลา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
เชื่อฟังมีความหวังอยู่เสมอ ไป และนี่คือความรักของพระองค์บอกเอาไว้ก่อนจะบอกเอาไว้ก่อนว่ารักพระเยซูไม่ซ้ำแบบให้เราชื่นชมและอดทนต่อทุกๆอย่างและนี่คือความรักของพระองค์ รักพระเยซูไม่ซ้ำแบบ รักพระเยซูไม่ซ้ำแบบ